พระมหาสมชายวิริยวโร เจ้าคณะอำเภอยี่งอบาเจาะ วัดทุ่งคา และพระสมุสุชยา มุนิเสฏโฐ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอยี่งอบาเจาะ ประธานสงฆ์ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น ก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมพร้อมทั้งให้กำลังใจแด่พระภิกษุสงฆ์ในเขตปกครอง และยังได้กำชับเน้นย้ำนะคะ ถึงการปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วย นอกจากนี้ทางคณะสงฆ์ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นยังได้นิมนต์พระสังฆาธิการในจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ตรงกับวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ ผ่านทางโปรแกรม Zoom ซึ่งคณะพระสังฆาธิการในจังหวัดนราธิวาสต่างให้การต้อนรับเป็นอย่างดีที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมดีๆที่ทางคณะสงฆ์ได้ให้กำลังใจนะคะซึ่งกันและกันในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ